เราจะพูดเรื่อง
คนดูกันอยู่กี่คนเนี่ย
บ่อนคาสิโน เรียกแขกหน่อย
เพราะว่ามันกำลังเป็นเรื่องเป็นราวเรื่องของคาสิโนนะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเอาเรื่องแรกของคาสิโนเลยถ้าสังเกตเนี่ย
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วมีการผ่านคาสิโนแล้วสื่อส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
มักจะพาดหัวแบบที่ผมเรียกคำว่าชี้นำหรือ mislead ทำให้คนเข้าใจผิด
ว่า
ว่า เขามักจะพาดหัวว่า ผ่านฉลุย
อืม
หรือไม่ก็คือผ่านเอกฉันท์
เหมือนเชียร์ให้เกิด
เหมือนกับว่ารัฐสภาเนี่ยผ่านฉลุยแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าดูคะแนนเสียงที่ผ่าน ในสภาผ่านพรบเรื่องบ่อนคาสิโนเนี่ยนะพี่เกิด
อ่าฮะ
มันผ่านแค่เกินครึ่งวันนี้เดียวเอง
อืม
มันแปลว่าอะไรที่ผ่านเกินครึ่งวันนี้เดียวแปลว่า เกือบครึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไม่เข้าร่วมประชุม
หรือว่ายังไม่ได้ถูกล็อบบี้
หรือเข้าร่วมประชุมแต่ไม่แสดงตน
หรือยังไม่ได้ถูกล็อบบี้
หรือยังไม่ได้ถูกล็อบบี้ หรือ
<laughs>
ไม่อยากเป็นฝ่ายค้าน
อ่า
หรือกลัวจะเสียคะแนนคือ คนจำนวนหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าสมมุติว่า ไปร่วมโหวตด้วยเนี่ย
ครับ
นี่เรายังไลฟ์อยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไลฟ์อยู่ครับ
ยังไลฟ์อยู่นะเพราะว่ามันอยู่ดีๆมันก็ขึ้น เราเสียงเป็นยังไงบ้างบอกกันมาด้วยนะครับคือจากคะแนนเสียงการโหวตเนี่ยจะสังเกตว่าเสียงที่ผ่านเนี่ยเกินครึ่งมานิดเดียวเอง
อืม ครับ
แปลว่าแล้วคนเข้าร่วมประชุมนี่ก็เกินกว่าองค์ประชุมเนี่ยมานิดเดียวเอง
อืม
แปลว่าคนจำนวนหนึ่งเนี่ยสสจำนวนหนึ่งไม่ใช่คนสสจำนวนหนึ่งเนี่ย ไม่แสดงตน
ครับ
การที่เขาไม่แสดงตนเนี่ยมันแสดงอะไรได้บ้างประการแรกเนี่ยมันแสดงได้ว่าเขา ไม่ประสงค์จะแสดงตนไม่ประสงค์จะลงคะแนนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็อาจจะคิดว่าการแสดงผลการแสดงว่าเห็นด้วยเนี่ย เขาจะเสียคะแนนกับมวลชนหรือเขาอาจจะบอกว่าไม่เห็นด้วยก็เสียเพราะฉะนั้น ไม่แสดงตนซะไม่ลงคะแนนเสียงซะดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพรบฉบับนี้ผ่านสสเนี่ยใช้คำว่าผ่านฉลุยผ่านฉลุยเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าผิดนะเพราะว่ามันไม่ได้ผ่านฉลุยมันผ่านเกินครึ่งมาแค่นิดเดียวนะครับแล้ว
อืม ครับ
<coughs> มันแสดงสิ่งที่สองให้เห็นว่าในสภาวะปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าสภาผู้แทนราษฎรของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ เกือบจะไม่มีฝ่ายค้าน มีแต่ฝ่ายร่วมรัฐบาล
ครับ
กับฝ่ายอยากร่วมรัฐบาล เพราะว่าพรบฉบับนี้เนี่ยเสนอโดยฝ่ายรัฐบาล
ครับ
ปกติถ้าเป็นสถานการณ์ของสภาผู้แทนราษฎรปกติที่มีฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเนี่ยฝ่ายค้านจะต้องทำหน้าที่ในการคัดค้านพรบที่ฝ่ายรัฐบาลเสนอเข้ามาผมก็เชื่อนะว่าหลายคนในประชาธิปัตย์เนี่ยไม่เห็นด้วยกับพรบ
อืม
<coughs> บ่อนคาสิโนนี่
แล้วคุณเห็นด้วยไหม
ผมก็ไม่เห็นด้วย
ทำไม
เดี๋ยวก่อนว่าไปทำไมแต่ว่าเอาเหตุการณ์ในสภาที่ผ่านพรบฉบับนี้ก่อนว่า
เออ
แล้วทำไมไม่อภิปรายในสภาว่าไม่เห็นด้วยทำไมไม่แสดงตนแล้วก็ลงคะแนนว่าคัดค้าน
อืม
ก็กลายเป็นว่าไม่มีใครคัดค้านเลยกลายเป็นมีแต่คนออกเสียงเห็นชอบกับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมีคนที่งดออกเสียงเนี่ยอยู่แค่2คน
คือ
ซึ่งก็เป็นปกติอยู่แล้วก็คือประธานสภา
ครับ
ที่ทำหน้าที่ประธานสภาเขาออกเสียงไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นอีกคนหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นใครแต่ว่าพอหลังจากสภาฉบับนี้ผ่านไปเนี่ยก็จะเห็นว่าก็จะมีประชาธิปัตย์บางคนออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วยกับพรบฉบับนี้อย่างไรแล้วทำไมไม่ทำหน้าที่ในสภาในวันนั้น
กระทรวงไหนเป็นคนเสนอใครเป็นเจ้าของฉบับพรรคไหน
เข้าใจว่าเป็นรัฐบาลแล้วเหตุผลในการยื่นเนี่ย ก็ <coughs> คือ ต้องการที่จะให้สามารถเอารายได้เข้าประเทศจะได้สามารถเก็บภาษีเอาเงินมาบำรุงพื้นที่ได้
อืมอืม ครับ
แล้วหลายคนก็ผิดหวังนะหลายคนก็ผิดหวังกับพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็มีการอภิปราย
อืม ครับ
เห็นชอบด้วยนะครับแล้วคะแนนเสียงที่ได้มา250กว่าเสียงเนี่ยเอาเป็นว่าผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดแต่ก็เชื่อว่าเป็นคะแนนเสียงจากพรรคร่วมรัฐบาลทั้งนั้นส่วนคะแนนเสียงที่ไม่ได้ออกเสียงอีกเกือบครึ่งของสภาเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกว่า
เห็นชอบ อืม
ตอนนี้เราไม่มีฝ่ายค้านเรามีแต่ฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคอยากร่วมรัฐบาลเท่านั้นมันเรียกได้ว่าพรบฉบับนี้มันก็เลยผ่านมาแบบชนิดที่
ครับ
องค์ประชุมเกินครึ่งมานิดเดียว
อืม
ไม่มีฝ่ายค้านเข้าร่วมประชุมเลยแล้วก็ผ่านมาแบบที่เกือบจะเรียกได้ว่าเกือบ 100% ขององค์ประชุมเพราะฉะนั้นการที่สื่อไปพาดหัวว่าพรบผ่านฉลุยพรบผ่านเป็นเอกฉันท์อะไรทำนองนี้เนี่ย
ครับ
ผมถือว่าเป็นการพาดหัวแบบที่ มิสลีดประชาชนหรือทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าสสทั้งประเทศสสซึ่งตัวแทนของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศเห็นด้วยกับพรบฉบับนี้อันนี้เรื่องของกฎหมายก่อนแต่ต้องไปลุ้นนะว่าไปถึงสวซึ่งสวชุดนี้นี่ก็จะทำหน้าที่ถึงแค่เดือนพฤษภาคมนี้ก็จะมีการเลือกตั้งสวในรูปแบบที่พิสดารที่สุดในโลกเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็ต้องไปดูลุ้นในสวว่าสวจะให้พรบฉบับนี้ผ่านหรือเปล่า
ครับ
นะครับ
และทำไมคุณไม่เห็นด้วย
โอ้ยผมไม่เห็นด้วยด้วยหลายเหตุสาเหตุหลายประการที่จะเกิดหนึ่ง <coughs> ที่เขาให้เหตุผลว่าจะได้มีรายได้เข้าประเทศจะได้เก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นต้องถามว่า รัฐบาลไม่มีปัญญาที่จะหารายได้เข้าประเทศด้วยวิธีการอื่นที่ดีกว่าเอาการพนันไปหยิบยื่นให้ประชาชนแล้วหรือ เรารู้กันอยู่ว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีเรารู้อยู่ว่าการพนันเนี่ยมันจะทำให้คนเสพติดเรารู้อยู่ว่าการพนันเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมเกิดปัญหาสังคมตามมามากมาย
อืม อืม
เมื่อรู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีเนี่ยแล้วยังเอาไปหยิบยื่นให้ประชาชนเนี่ย ถามว่ารัฐบาลใจร้ายกับประชาชนเกินไปหรือเปล่า
ครับ
ทำไมไม่มีวิธีหาเงินที่ดีกว่านี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวในประเทศไทย
อืม
ประเทศไทยมีสิ่งสวยงามให้ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายอยู่แล้ว
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลอุทยานแห่งชาติป่าไม้ภูเขาสิ่งแวดล้อมเรามีศิลปะวัฒนธรรม ที่ดีงามมีของดีๆที่จะพร้อมดึงดูดนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว เรามีชัยภูมิที่ดีที่จะดึงดูดนักลงทุนเข้ามาลงทุนมาประกอบกิจการในเมืองไทยอยู่แล้ว
อืม
เรามี คนไทยที่มีทั้งศักยภาพการทำงานมีทั้งความรู้ความสามารถ
ครับ
แล้วก็มีทั้งมารยาทที่ดีส่วนหนึ่งนะต้องวงเล็บว่าส่วนหนึ่งมีทั้งมารยาทที่ดี กิริยามารยาทที่ดีทำไมเราไม่เอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาดึงดูดนักลงทุนที่จะดึงเม็ดเงินเข้าประเทศแทนที่จะหยิบยื่นสิ่งที่เลวร้ายเนี่ยให้กับประชาชน
ครับ
อันนี้คือสาเหตุที่ผม ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้
อืม
พี่เรื่องเห็นด้วยเหรอ
ผมเนี่ยคิดว่าตอนเนี้ยจะลองทำใจเห็นด้วย จะลองทำใจเห็นด้วยนะ
กับบ่อนคาสิโน
คือ กับบ่อนคาสิโนเพราะอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งเนี่ย
ครับ
คุณดูรักษาการ <coughs> ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่นะ
ครับ
พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มีนโยบายปราบเว็บพนันแล้วก็ปราบบ่อน
อ่า
ทั่วประเทศ มัน บังเอิญเกินไปไหม ที่เมื่อ พระราชบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องคาสิโนเข้าสภา อดีตผบ.ตร.กับผู้ช่วยนี่นะถูกเด้งเข้าไปเพราะว่าเรื่อง ผลประโยชน์จากเว็บเถื่อน
ครับ
นะฮะในขณะที่ผบ.คนใหม่พอโผล่ขึ้นมาปุ๊บ สั่งจัดการเว็บพนันแล้วก็สั่งจัดการพวกบ่อนอบายมุขทั่วประเทศ แล้วกระแสเรื่องคาสิโนก็ผ่าน สภาออกมา ถ้าเอาสองอย่างสามอย่างมาจับกันเนี่ยก็หมายความว่า รัฐบาลเองเนี่ยน่าจะมุ่งไปเพื่อที่จะสร้างคาสิโนขึ้นมาเป็นคาสิโนแบบไม่ออนไลน์ เป็นคาสิโนที่สามารถเก็บภาษีได้เพราะปัจจุบันเนี่ยไอ้เว็บการพนัน ที่เป็นเว็บเถื่อนเนี่ย มันสร้างรายได้มหาศาลถึงขั้นที่ว่าทำให้กรมตำรวจทั้งกรมเนี่ย
อืม
มีปัญหาได้เงินมันมหาศาลมากและถ้าเราย้อนไปดูอดีต คนจำนวนมากที่เป็นดาราที่เป็นเนี่ยร่ำรวยมาจากการทำเว็บการพนันแล้วกลายเป็นผู้มีอิทธิพลในแต่ละพื้นที่
อืม
และสุดท้าย ก็ ใช้เงินจากการพนันเนี่ย มาทำในสิ่งที่มันเป็นปัญหาเราเห็นได้ชัดเรื่องของการที่ทำให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ในกรมตำรวจแทนที่จะมาทำงาน ให้กับชาวบ้านเนี่ยต้องไปเจอเรื่องราวของการ ง่อยเปี้ยเสียขาไปจากเรื่องเว็บการพนัน แล้วถ้าเราตรวจดูที่ผ่านมาเนี่ย ความเสียหาย จากคนรุ่นใหม่จากวัยรุ่นจากประชาชนเรื่องการพนันเถื่อนเนี่ย มันมากมายมหาศาลกว่าการพนันที่เป็น อนาล็อกอะ
อืม
นึกออกไหมทีเนี้ยถ้าหากว่า การพนันแบบอนาล็อกก็คือคาสิโนเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง ลูกค้าจะอยู่ที่ไหนมันก็ต้องเมืองท่องเที่ยวมันก็ต้องพัทยาภูเก็ต
อ่า
กรุงเทพ มันจะไปอยู่ในหัวเมืองที่ไม่คนไม่ไปเนี่ยไม่ได้หรอก
อ่า
หรือถ้าคุณจะไปทำก็คือคุณก็ต้องทำ อยู่ในสมัยก่อนก็พูดถึงว่าเอาไปไว้ทุ่งกุลาบ้านผมนะแต่ว่าอันนั้นก็คือไปเอาโมเดลมาจาก
ลาสเวกัส
ไอ้ลาสเวกัสนะฮะที่เขาไปเห็นแล้วก็ไอ้การพนันมันดึงดูดคนได้ เรื่องอบายมุขมันดึงดูดคนให้ไปได้คุณเอาวัดก็ต้องเป็นวัดที่
อืม
วัดป่าที่มีคน ศรัทธาจริงแต่วัดเนี่ยจะสู้คาสิโนไม่ได้
อืม
คาสิโนเนี่ย บอกว่ามีคาสิโนเนี่ยเท่าไหร่ก็จะ ดันด้นค้นหาไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยกับสถานการณ์เมื่อคราวก่อนเนี่ย มันอาจจะจำเป็นที่ต้องมีคาสิโนที่สามารถเก็บตังค์ได้ถ้าคาสิโนนั้นจะออนไลน์ก็ออนไลน์แข่งกับพวกออนไลน์ที่เป็นเว็บเถื่อน แล้วก็เป็นออนไลน์ที่สามารถเก็บตังค์ได้เหมือนขายหวยออนไลน์อย่างเงี้ย
คือพี่เจเกิงกำลังจะบอกว่าถ้าตีความที่พี่เจเกิงบอกว่าเห็นด้วยกับมีคาสิโนเนี่ยนะพี่เจเกิงกำลังจะบอกว่ารัฐบาลเนี่ยด้อยปัญญาในการจัดการกับคาสิโนเถื่อนก็เลยต้องทำคาสิโนให้มันถูกกฎหมายซะเพราะรัฐบาลไม่สามารถที่จะจัดการกับพวกเว็บออนไลน์ไม่สามารถจัดการกับ
ใช่เพราะว่า จัดการได้ไงกันเมื่อคนที่มีหน้าที่จัดการเนี่ยก็ต้องเด้งเข้ากรุไปเพราะว่าปัญหาของเว็บพนัน
คาสิโน อันนี้คือการปัญหาในการบังคับใช้กฎหมายของตำรวจของภาครัฐในการที่จะบังคับใช้กฎหมายแล้วก็เป็นปัญหาภายในของ
อ่า
ตำรวจเองที่ไปเก็บสวยแต่จริงๆถ้า
อ่า
คนสุจริตเนี่ยทำงานอย่างนี้เราสามารถจะควบคุมบังคับใช้กฎหมายได้
ก็เพราะโลกนี้มันจะหาคนที่สุจริต ตามอุดมคติเนี่ย มันก็ยากแล้วนะใน
คือประเทศที่สวยงามเนี่ยเขาไม่เห็นต้องมีคาสิโนเลย
เราก็ไม่รู้เพราะเขาอาจจะเล่นพนันออนไลน์ก็ได้
แล้วก็เหตุผลอันหนึ่งเนี่ยที่คน <coughs> ที่เขาใช้เหตุผลนะในการบอกว่าเราควรจะมีคาสิโนในประเทศไทยเนี่ยเพราะเขามองว่าคนไทยเนี่ยทุกวันนี้ก็ออกไปเล่นคาสิโนตามชายแดนประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าเจ้าของบ่อนคาสิโนตามตะเข็บชายแดนประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันก็คนไทยทั้งนั้นเพราะฉะนั้นกำไรส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ตีกลับเข้ามาประเทศไทยอยู่ดี
ก็คือผมไม่คือผมเนี่ยต้องกลับไปฟังก่อนว่าเหตุผลจริงๆอ่ะมันจะต้องมีงานวิจัยออกมาแต่ผมเนี่ยถ้า
อืม
ดูจากคนข้างนอกเนี่ยก็คือเห็นว่าหนึ่งเมื่อ กฎหมายฉบับนี้เข้าสภาผบ.ตร.คนใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
สั่งนโยบายนี้ทันที ก็หมายความว่าถ้าคุณจะทำคาสิโนคุณก็ต้องปราบคาสิโนเถื่อน ใช่ไหม
มัน
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่นี่คือปรากฏการณ์
อ่า อ่า
แล้ว ตำรวจใหญ่สองคนซึ่งทะเลาะกัน
ครับ
เรื่องเงินมหาศาล
เรื่องสวย
เด้งเข้ากรุ
ครับ
อันเนี้ยปรากฏการณ์เนี้ยเราจะมองด้านเดียวไม่ได้ว่า
ครับ
คาสิโนเนี่ยมันเหมาะหรือไม่เหมาะ
ครับ
แต่มันอาจจะเป็นการทำแคมเปญขนาดใหญ่
ครับ
เพื่อให้คนทั้งประเทศเนี่ยได้เห็นประโยชน์ของการเกิดคาสิโนแบบอนาล็อกที่มันถูกกฎหมายก็ได้
ครับ
เพื่อทำให้เห็นว่าการที่มีเว็บพนันที่มันผิดกฎหมายเนี่ย มันสร้างปัญหาอะไรบ้างรัฐบาลควบคุมไม่ได้ เพราะมันผิดกฎหมาย <laughs> แต่ว่าถ้าทำถูกกฎหมายขึ้นมาเหมือนรัฐบาลออกหวยดิจิตอลน่ะออกมาสู้กับใต้ดินน่ะ
อ่า อ่า ใช่แล้วมันสู้ได้ไหมล่ะพี่ทุกวันนี้
อย่างน้อยสุดรัฐบาลก็ได้เงินเข้ารัฐแล้วก็เอาเงินจากการได้จากการขายหวยเนี่ยนะขายลอตเตอรี่เนี่ยไปใช้ประโยชน์บ้าง
อ่า ใช่แต่ว่ามันจะมาบอกว่าทำให้ มีคาสิโนแล้วคาสิโนใต้ดินหรือคาสิโนเถื่อน
มันไม่หมดหรอก
มันจะหมดไปหรือเรื่องระบบส่วยให้กับตำรวจมันจะหมดไปเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมีมาตั้งแต่ผม ยังไม่เกิดละ แล้วก็หวยใต้ดินก็มีคู่กับสลากกินแบ่งรัฐบาลมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นการที่ สลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นของถูกกฎหมายหวยใต้ดินผิดกฎหมายก็ยังอยู่คู่กัน ถ้าอีกหน่อยเรามีคาสิโนถูกกฎหมายเนี่ยผมก็เชื่อว่าคาสิโนใต้ดินก็ยังมีอยู่ที่สำคัญคาสิโนถูกกฎหมายเนี่ยจะกลายเป็นคาสิโนที่ต้องจ่ายส่วยให้ตำรวจอีกต่างหาก
อันนี้เราก็ไม่รู้เพราะว่า
<coughs> เพราะว่า พี่ดูอาบอบนวดสิอาบอบนวดมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายยังต้องมี list ส่วยที่จ่ายให้ตำรวจเลย
คืออันนี้ผม ต้องบอกจริงๆนะว่าอันเนี้ยต้องรอดูสถานการณ์เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า
ฮะ
สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ย
อืม
กับสมัยก่อนที่มีการต่อต้านคาสิโนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันเปลี่ยน จริงๆ
แต่มันทดลองไม่ได้นะพี่เราจะทดลองเอาคนไทยไปทดลองกับสิ่งที่เลวร้ายอย่างนี้ไม่ได้
ผมถามว่าคนเข้าคาสิโนเนี่ยนะ เอาอย่างมากวันหนึ่งเนี่ยกี่คน แต่ถ้าเล่นออนไลน์เนี่ยวันหนึ่งเป็นแสนนะ
ใช่แต่ว่า
และคุณดูแนวเว็บพนันบอลเนี่ยทุกคืนที่มีการเตะฟุตบอลเนี่ย คนเล่นเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ พี่ก็ตอบโจทย์ของพี่เองแล้วว่าถ้ามีคาสิโนที่เป็นคาสิโนแบบเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเนี่ยคาสิโนออนไลน์มันก็ยังมีอยู่ดีเพราะคนเล่นจำนวนมันมหาศาลมากมาย
มันอย่างนี้ก็คือว่า ผมเชื่อว่าถ้าสมมติว่าผมเปิดคาสิโน
ครับ
Around the World Casino เนี่ยนะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอพี่
ที่ถูกกฎหมายนะ
ครับ
ผมก็ไม่ได้ทำเฉพาะที่ว่าให้คนมาเล่นเฉพาะที่นี่นะผมก็ต้องทำออนไลน์ของผมเนี่ยก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาล
อ่ะคือถูกกฎหมายทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์
ถูกแล้วก็ถูกหักภาษีถูกหักรายได้
อ่า
ด้วยระบบดิจิตอลทั้งหมด
ครับ
แล้วผมก็จะใช้ความเป็นรัฐบาลนี่แหละ สร้างแข่งกับเว็บการพนันเถื่อนด้วยเรื่องของการเชื่อถือ
อืม
ความเชื่อถือเนี่ยมันก็จะทำและผมก็จะทำให้เห็นว่าเงินที่ได้จากการเล่นการพนันเนี่ยผมไปทำสนามฟุตบอลให้เด็กผมไปทำสนามกีฬาให้เด็กดีกว่าเว็บพนันเถื่อนที่แบบว่าเงินไปไหนก็ไม่รู้ก็ไปอยู่ในกระเป๋าของ
อืม
นายตำรวจเสร็จแล้วก็โดนเด้งเข้ากรุไป
อ่า
อันนี้ถ้าพออันนี้ที่ว่า
แต่สิ่ง
ถ้าจะเอาเหตุผลมาสู้กันนะ
ครับอันเนี้ยที่พี่พูดเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับสำนักงานสลากกินแบ่งเลยเพราะสำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ยได้รายได้มาก็ไปช่วยโรงเรียนเอาไปช่วยเหลือตรงนู้นตรงนี้แต่
ก็ใช่ แล้วหวยใต้ดินเอาเงินไปช่วยไหมล่ะ
หวยใต้ดินมันก็ยังมีอยู่ไง
แต่เขาเอาเงินที่ได้จาก
ใช่ไหม
ที่ได้กำไรไปช่วยใครบ้าง
แต่เพราะที่ผมจะบอกเนี่ยก็จะบอกว่าการที่มีสลากกินแบ่งเนี่ย มันก็ยิ่งเป็นตัวทำให้เกิด หวยใต้ดินถ้ามันไม่มีสลากกินแบ่งซะนะ หวยใต้ดินมันจะเอารางวัลที่ไหนมาประกาศ
เอาก็ใช้หวยหุ้นก็ได้
มันก็จะกลายเป็นหวยหุ้นหวยลาว
หวยหุ้นก็ได้
หวยต่างประเทศไป
และตอนนี้ประเทศไหนที่ไม่มีระบบลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่วันนี้มันมีมันตั้งแต่ก่อนผมเกิดละผมคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้ละ
ลอตเตอรี่กับหวยก็เหมือนกัน
แต่ คาสิโนมันยังไม่มีเมื่อเรารู้ว่ามันของที่มีโทษเมื่อเรารู้ว่ามันเป็นงูพิษเนี่ย
ฮะ อ่า
มันไม่โหดร้ายไปหรือที่เราจะหยิบยื่นงูพิษให้กับประชาชน
เราก็รอฟังรัฐบาลต่อไป
ผมว่า อันนี้ก็ต้องฟังกันดูนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ลองของคือจริงๆวันนี้เนี่ยที่มาไลฟ์เนี่ยเพราะจะลองไอ้ไมโครโฟนอันใหม่นี่แหละว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้าง
ฮะ ผมมีความเชื่อว่าถ้าคาสิโนออนถ้ารัฐบาลเกิดเนี่ย ถ้าทำกันจริงๆเนี่ยผมว่ามันอาจจะลดปัญหา การพนันที่มันแบบไม่มีมันไม่มีรูปแบบมันสร้างปัญหาให้กับวัยรุ่นสังคมได้นะอันนี้ผมไม่รู้
ผมคิดตรงข้ามนะผมว่ามันจะยิ่งสร้างปัญหาให้สารพัดปัญหาเลยอย่างคาสิโนเนี่ยเอาง่ายๆอย่างบางหลายๆประเทศเนี่ยอย่างสิงคโปร์เขามีคาสิโนมาเลเซียเขามีคาสิโนมาเลเซียเนี่ยกำหนดไว้ว่า
อืม
ห้ามคนในประเทศเขาเนี่ยเข้าคาสิโน
อืม
ถ้าจะเข้าคาสิโนจะต้องเป็นคนที่มีฐานะจะต้องแลกเงินอย่างต่ำเนี่ยเท่าไหร่แลกชิปอย่างต่ำเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าคนไทยตั้งอย่างนั้นเหมือนกันสมมติว่าตั้งว่ามีคาสิโนแต่ว่าคนเข้าเนี่ยต้องเป็นคนที่มีฐานะจะต้องแลกชิปอย่างต่ำ200,000
ครับ
บาทสมมติ ผมก็เชื่อว่าจะมีคนที่ไม่มีเงิน200,000 บาทเนี่ยแต่เชื่อว่าตัวเองมีดวงเชื่อว่าตัวเองจะสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้เงินได้เนี่ยไปหยิบยืมไปกู้หนี้นอกระบบมาเพื่อให้ได้เงิน200,000 บาทมาแลกชิปขั้นต่ำเพื่อจะมาเล่น
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยชิปมันจะหายหมด <laughs> เพราะเนี่ยผมก็คิดว่ามันยังไงก็ตามเนี่ยแต่ว่า
เอาเบื้องต้นเนี่ยก็ได้ว่าผมว่าคาสิโนเนี่ยถ้าเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็
ฮะ
ไปเสริมเรื่องการท่องเที่ยวนั่นแหละ
ครับ
ผมก็ยังคิดว่าถ้าเขาจะตั้งกันจริงๆเนี่ยให้มันถูกกฎหมายเนี่ยมันน่าจะไปอยู่ในจังหวัดที่มีการท่องเที่ยว ก็คือรองรับทั้งนักท่องเที่ยวต่างประเทศนักท่องเที่ยวไทย
อันนี้ผมก็คิดตรงข้ามกับพี่ทะเกิงอีกนะเพราะว่าถ้าจังหวัดที่มันรับนักท่องเที่ยวได้อยู่แล้วเนี่ยมันก็มีนักท่องเที่ยวแน่นพออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตเป็นพัทยาเนี่ย
อืม ฮะ
มันไม่ต้องใช้พวกนี้ละทุกวันนี้โรงแรมมันก็เต็ม
มันก็ต้องมีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
ถ้าเกิด จังหวัดพวกนี้ไม่มีนะ
ฮะ
ผมเอาไปตั้งข้างๆเลยนะ เอาไม่ไกลมากนะ
คือ ฮะ
นักท่องเที่ยวจะไม่ไปที่นั่นนะ
คือถ้าดูตามประวัติศาสตร์เนี่ยนะพี่เกิดคาสิโนเนี่ยที่แรกๆในโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ลาสเวกัส
เออ เออ
เพราะว่าที่ลาสเวกัสมันเป็นพื้นที่ที่เป็นทะเลทราย
ครับ
มันไม่มีโอกาสจะทำธุรกิจอะไรได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เอาพื้นที่ทะเลทรายเนี่ยมาเริ่มต้นเป็นจุดของคนที่เขาพักรถเดินทางตรงนั้นอย่างที่พี่ดูหนังเรื่องบักซี่อย่างเงี้ย
อืม อ่า อืม
<coughs> แล้วก็มีการพนันเกิดขึ้นก็เกิดกลายเป็นฟลามิงโกเกิดขึ้นก็กลายเป็นคาสิโนใหญ่โต
อ่า
ซึ่งมันก็คล้ายๆกับโมเดลที่เขาอยากจะทำที่ทุ่งกุลาร้องไห้เพื่อจะดึงให้คนไปท่องเที่ยวกระจายคนไปเที่ยวที่อื่นแต่คนเหล่านี้เนี่ยถ้าเขาไปเที่ยวในทุ่งกุลาร้องไห้เสร็จก่อนจะกลับหรือก่อนจะไปคาสิโนเขาก็ต้องไปเที่ยวพัทยาต้องมาเที่ยวกรุงเทพ
อ่า คือบางทีเนี่ยคนที่แบบ
อยู่ดี
คุณเคยเห็นคนเล่นพนันไหม บางทีเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลยนะ
นี่สิเนี่ยคือโทษของมันไงพี่จะเกิด
ไม่ผมกำลังจะบอกว่า คาสิโนเนี่ยมันต้องมีทุกเมือง ถ้าหากเมืองท่องเที่ยวไม่เอาเนี่ยนะ ถ้าเกิดคาสิโนสมมติว่าภูเก็ตไม่เอานะ
อ่า
เรามาเปิดที่แถวแถวระนองนะ ภูเก็ตจะซวยเอาเพราะ
ไปภูเก็ตก็มีธรรมชาติสวยๆที่ให้โปรโมทเยอะแยะมากมาย
ไม่ใช่ก็คือ วันหนึ่งเนี่ย ระนองจะโตมหาศาลเพราะโดยเราเห็นโมเดลทั่วโลกแล้วไม่ว่าจะเป็นมาเก๊าไม่ว่าจะเป็นลาสเวกัสแอตแลนติกซิตี้
อืม
นะฮะเมืองที่มีคาสิโนเนี่ย มันก็คือตัวที่มันจะจุด
มันดึงดูดนักท่องเที่ยวได้แต่ถามว่า
เข้ามาหมด แล้วคุณคิดว่า แถวนั้นไม่มีบ่อนเถื่อนนะ
แล้วถามว่านักท่องเที่ยวยังไปเที่ยวนิวยอร์กที่ไม่มีคาสิโนอยู่หรือเปล่านักท่องเที่ยวยังไปชมธรรมชาติสวยๆที่เยลโลสโตนอยู่หรือเปล่า
กลางคืนก็ออกไปแอตแลนติกซิตี้ไง คุณไม่ เห็น รถทัวร์ที่ออกตอนเย็นๆเหรอ
อ่า
รถทัวร์เนี่ยนะรถโค้ชเนี่ยออกจากตอนเย็นๆที่นิวยอร์กเนี่ย
เนี่ย
ไปแอตแลนติกซิตี้แล้วเช้าก็กลับมาไปทำไมไปเล่นการพนัน
ก็นี่ไงก็ได้กระจายนักท่องเที่ยวไง
ก็ถึงได้บอกไงว่า
จากนิวยอร์กไปที่อื่นบ้าง
มีนิวยอร์กมันก็มี
ใช่ไหมแต่ว่าเพราะถ้าภูเก็ต
แต่สุดท้ายก็คือคุณก็ต้องเห็นด้วยแหละว่ามีคาสิโน
ผมไม่เห็นด้วยยังไงผมก็ไม่เห็นด้วยกับการหยิบยื่นสิ่งที่มีพิษไปให้กับประชาชนผมยังยืนยันว่ามันเป็นการโหดร้ายเกินไปทั้งๆที่รัฐบาลรู้ว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีแล้วยังจะทำการพนันโดยรัฐบาลเองแล้วสุดท้ายจริงๆแล้วคนที่ได้ผลประโยชน์จริงๆเนี่ยไม่ใช่ประชาชน
ครับ
คนที่ได้ผลประโยชน์จริงๆเนี่ยคือในทุนรายใหญ่เพราะอะไรเพราะว่า
อืม
entertainment complex ที่คุณทักษิณเขาฝันว่าเขาอยากจะมีตั้งแต่สมัยเขามีอำนาจอยู่เนี่ย คนที่จะลงทุน entertainment complex ได้เนี่ยมันจะต้องเป็น mega project
คืออันเนี้ย
มันต้องลงทุนเป็นแสนล้าน
อันนี้ก็ต้องว่ากันไปเพราะว่า
เพราะ
บางคนก็บอกว่ากลัวว่าจะมีทุนสีเทาเข้ามาแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูโมเดลที่มันเกิดขึ้นยุคแรกๆเนี่ยเอาที่ลาสเวกัสก็แล้วกัน
ครับ ฮะ
คนที่ไปทำคือพวกมาเฟีย
อืม
แล้วก็ฟอกเงินไหมใช่ไหมมันก็เหมือนกับการฟอกเงิน
ใช่
ก็เอาเงินที่มันอยู่นอกระบบเข้ามาสู่ระบบ
ครับ อืม
เอามาลงทุนเอามาทำอะไรเนี่ยนะฮะ
เอาเงิน
อันนี้เราคิดแบบว่า
เอาเงินผิดกฎหมายมาบอกว่าเป็นเงินที่ได้จากบ่อนคาสิโน
อันนี้คิดแบบว่าตัดเรื่อง อื่นๆออกไปออกก่อนนะ
ครับ ครับ
เอาเฉพาะเรื่องของ งบลงทุนเรื่องการเงินการรายได้ก่อนเนี่ย มันก็จะเห็นเรื่องพวกนี้แล้วก็เงินพวกนี้ เราดูอย่างที่ นายตำรวจใหญ่ได้ไปอะ
ครับ
นะ ทั้งทองทั้งอะไรพวกนี้ วันหนึ่งเนี่ยถ้าสิ่งเหล่านี้ มันเข้ามาอยู่ในระบบ มันน่าจะดีกว่า
มันจะกลายเป็นแหล่งฟอกเงินมากกว่าที่จะเป็นสิ่งในระบบ
มัน โลกนี้มันฟอกเงินทั้งนั้น
แทนที่จะบอกว่าเอาทอง10,000 บาทไปขายแล้วได้เงินมาเท่านี้กลายเป็นว่าเอาเขาร่ำรวยขึ้นมาเพราะว่าเขาบังเอิญไปถูก ไปถูกแจ็คพอตในคาสิโน
ใช่เพราะคือโลกนี้มันก็เป็นโลก ของระบบนี้นะคุณคิดหรือว่า คนที่สามารถซื้อนาฬิกาแบบ luxury แพงๆได้เนี่ยนะ
เราให้เพื่อนยืม
หรือว่า ลดราคาแพงๆสุดๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่
ครับ
2-3 ประเภทประเภทหนึ่งคือรวยจริง
อืม
ประเภทที่2ก็คือว่ามันจะต้องมีเงินก้อนหนึ่งเนี่ยรีบไปเปลี่ยนเป็นของกลับมาใช่ไหมแล้วประเภทที่3กูอยากได้กูก็เป็นหนี้ตลอดชีวิตเพื่อที่จะผ่อนบ้านหลังหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม ครับ ฮะ
เพราะนั้นเนี่ยโลกมันเป็นแบบนี้ไง
ก็เมื่อเรารู้ว่ามันไม่ดีแล้วทำไมเราจะเอาคาสิโนไว้ล่ะ
ไม่ใช่มันไม่ดีโลกมันเป็นแบบนี้
ไม่ใช่เพราะเมื่อโลกมันเดินไปในทางที่มันไม่ดีเนี่ย เราในฐานะที่เราเป็นพลเมืองดีเนี่ยเราก็ต้องขวางไม่ให้มันไปในทางที่ไม่ดี
ก็มันก็มีวิธีว่า
ไม่ใช่ไหลไปตามกระแสของความเลวร้าย
คือกระแสแบบนี้มันเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นน่ะ เราก็ทำอะไรกับมันไม่ได้แต่เราสามารถที่ทำได้ว่าเราก็สร้างแอร์ขึ้นมาแล้วก็หาร่มมาบังแต่เราไม่สามารถที่จะหยุดพระอาทิตย์ได้
ไม่ได้รัฐบาลไม่สามารถที่จะเอาสิ่งที่เลวร้ายไปหยิบยื่นให้กับประชาชนได้
รัฐบาลมีวิธีกำจัดสิ่งที่เลวร้าย
ด้วยอาการที่เอาสิ่งที่เลวร้ายมากำจัดสิ่งที่เลวร้ายไม่ได้
มาให้ถูกกฎหมาย มาให้มันถูกกฎหมาย
คุณกำลังจะแก้ปัญหาหนึ่งด้วยอีกปัญหาหนึ่งที่ใหญ่เกินกว่าที่จะแก้ไขได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อันนี้ปัญหาเรื่องนี้คาสิโน
คาสิโน
เราปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสภาเราไปเรื่องอื่น
อ่ะ เราไปเอาไปเรื่องเราไปเที่ยวกันดีกว่ามาเล่าเรื่องที่เราเพิ่งไปเที่ยวกันมา
ไปเรื่องอื่น